สวัสดีครับวันนี้ผมตีสู้ไม้ครับวันนี้ผมจะมาขายรถ Kawasaki Z สามร้อยนะครับช่วงนี้จะสามร้อยเยอะนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะมีตัวพันเข้ามานะครับมีนกแก้วนะหาติดตามดีๆทะเบียนนะครับคันนี้อ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงละมาคันนี้เลยเอาดูรอบคันไปเลย คันนี้บอกเลยว่า limited จริงๆเป็นรถมือเดียวอีกแล้วไมล์น้อยมาก หกพัน โล หกพันสามร้อย แท้แน่นอนผมรับประกันอ่า เอางี้เลยเครื่องไม่ดีหรืออะไรไม่ดี มาเตะผมเลยครับอ่าดีจริงๆคันนี้อ่าดึงแค่แบบตอกเกียร์ลงหรือเชิญเกียร์ลงอ่ารอบเครื่องอะไร ของแท้ครับรถมือเดียวเป็นชื่อผู้หญิงด้วยครับเป็นรถปี สองพันสิบห้า เอ บี เอส นะครับคันนี้ อ่า สวยรอบคันเลยสีเดิมโรงงานอะไรเดิมทุกอย่างครับจริงๆจะมีกระจกเดิมด้วยอ่าผมถอดออก อ่าผมถอดออกกระจกเดิมท่อเดิมท้ายเดิมนะครับอ่า แต่แต่แต่มีตำหนิคันนี้อ่าผมเห็นอยู่สามที่เท่านั้นมีแค่สามที่เท่านั้นที่แรก เจ้าของเก่าทำล้มมาล้มขวามาตรงนี้ครับตรงสติกเกอร์ตรงนี้ แค่สติกเกอร์นะครับเนี่ย ยังไม่ถึงชุดสีนะครับอ่าแล้วก็จะมีตรงนี้ แตกเลยร้าวเลย อ่า อย่างว่านะครับผู้หญิงขับก็อย่างนี้แหละ อืมแล้ว ตรงอื่นสวยนะครับเครื่องสวยใสนะครับอ่ามาตรงนี้ต่อทีนี้ แฮนด์สวยนะครับนี่แฮนด์ สีอะไรครบนะครับมีตรงนี้ลอกนิดหน่อยนะครับนี่ อ่าถังสวยใสอ่าถังมีนี่นิดนึง อ่าจะว่ายังไงเดีย นี่นี่เป็นเหมือนรอยสีนิดนึง มันต้องมานั่งขูดนะครับเออ ไม่รู้ว่าข้างบ้านพ่นสีหรือเปล่าหรืออะไรอ่ะเป็นเป็นแบบ จุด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 นิดนึงเป็นเศษสีนิดนึงนี่นี่นี่ แบบมีบ้างมีบ้างนะครับอ่ามีบ้าง เป็นจุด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 อะครับเออ ต้องไปนั่งแบบแกะหน่อยนิดนึง ถ้าใครใจเย็นนะครับ เนี่ยครับมันออกอยู่ครับออกอยู่โอเคอ่ะดูเล่มก่อนดูเล่มก่อนดูเล่มก่อน มือแรกเป็นกรุงศรีครับมือสองเป็นผู้เป็นผู้หญิงนะครับนี่ปีสองพันสิบห้า Z สามร้อย ปีสองพันสิบห้านะครับ ภาษีปกติทุกอย่างหกหกนะครับ หน้าสิบแปดปกติไม่เคยมีล้มหรือชนอะไรมาเล่มสวยมาก อ่าสวยมาเรามา คลิปหน่อยแล้วกันครับนี่มีกุญแจแล้ว หกพันสามร้อย นะครับของแท้แน่นอนรับประกันนี่ตาเลย นี่นิ่งๆเลยแหละครับ อ่าลองระบบไฟก่อนลองระบบไฟก่อน ไปเลี้ยวขวา ไปเลี้ยวซ้ายไปสูงนะครับไปสูงไปต่ำไปดูด้านท้ายหน่อยครับ ไปเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา ไฟเบรกไฟเบรกอ่าโอเคมาเรามาดูรอบเครื่องกันหน่อย เดี๋ยววอร์มเครื่องก่อนนะครับเนี่ยบิดเป็นมานะครับเห็นคันเร่งผมไหม เนี่ยเห็นไหมไม่มีกระอักหรืออะไรทั้งสิ้น เอ๊ะเสียงอะไรวะ แผ่นรองตรงนี้ไอ้นี่นิดนึง นี่นี่ แผ่นรองนี่หลวมนิดนึง เอ๊ะเดี๋ยวนะ มัน ชนกับอะไรหรือเปล่าวะ น่าจะมีอันนี้นิดนึงครับอาจจะล้มขวามาแล้วมันมันเบี้ยวเข้าไปมันก็เลยชนนะผมว่าเดี๋ยวผมลองจับดู นี่จับอันนี้ผมจับในแผ่นรองนะ นี่นะครับไม่มีนะครับ โอเคอ่ะมาดูรอบเครื่องกันเนี่ยเมื่อกี้ถึงไหนแล้ว เครื่องดีนะครับ เครื่องเครื่องนิ่งมากครับไม่มีเสียงดังหรืออะไรนะครับ เฮ้ยรำคาญนี่นี่จังเลย เฮ้ยมันแหลมว่ะ เอาฟังเสียงเครื่อง อันนี้เสียงท่อนะครับมัน ชนกับไอ้เนี่ยครับมันมันมีไอ้เบี้ยวขึ้นมานิดนึงมันก็เลยแบบกระทบกับตัวไอ้สีสีดำๆนะครับตัวกันรอยเนี่ยแล้วมันกระทบกันเนี่ย มันก็เลยแบบกินกันกันนิดนึง อ่าเสียงท่อนะครับ เดี๋ยวผมดัดให้นะครับ โอเคอย่าลืมท้วงผมนะครับเรื่องกระจกนะครับไม่งั้นลืมนะครับ ราคาเงินสดคันนี้ผมเปิดเลยแล้วกันสวยขนาดนี้ เจ็ดหมื่นเก้าพัน แล้วกันครับไฟแนนซ์เดี๋ยวผมแจ้งในใต้โพสต์นะครับ โอเคก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ